ศิธา เผยวันนี้ได้รู้แล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดต่อประชาธิปไตย คืออะไร นาวาตรีศิธา ธิวารี สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก นาวาตรีศิธา ธิวารีซิต้าดีวารีระบุความว่า เคยคิดว่าเผด็จการคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดต่อระบอบประชาธิปไตย แต่เลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาพิสูจน์ว่าเผด็จการไม่สามารถบังคับขู่เข็นให้คนที่รักประชาธิปไตย ไปกาบัตรลงคะแนนให้พวกเขาได้ เคยคิดว่าคนที่ใช้เงินซื้อเสียงคือผู้ที่ทำลายประชาธิปไตยลำดับรองลงมาแต่ก็พบว่า ชาวบ้านไม่ได้กินหญ้าต่างก็รับเงินหมากาพรรคอื่นที่ตนชื่นชอบกันแทบทั้งสิ้น วันนี้ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เลวร้ายต่อประชาธิปไตยโดยชาวบ้านไม่รู้เท่าทันคือการไร้สัจจะของนักการเมืองเพราะถึงจะรับเงินหมากาพรรคที่ไว้ใจเลือกตั้งเสร็จฝนตกขี้หมูไหลคะแนนถูกจับไป เทรวมเพื่อต่อยอดการสืบทอดอำนาจให้กับเผด็จการได้อยู่ดี ขอแสดงความเสียใจต่อทุกคะแนนบริสุทธิ์ของผู้ที่มีใจรักประชาธิปไตยที่สูญเสียไปกับ เทคนิคการหาเสียงจนทำให้การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เพี้ยนไปเป็นสืบทอดอำนาจเผด็จการด้วยครับ